คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ อ่านโดยลัคนาบุญบุตร
ฝากมอบวิถีวัยรุ่นให้พระเจ้าทรงนำ บุตรชายของเราเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้เราเถอะ และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเรา สุภาษิต บทที่ 23 ข้อที่ 26 วัยรุ่นหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในวันนี้กำลังเคร่งเครียดกับการแสวงหาความสำเร็จของชีวิต ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งกำลังค้นหาสัจธรรมความจริงว่าเขาเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไร สำหรับคนที่ได้ผ่านช่วงชีวิตแบบวัยรุ่นมานานแล้ว และขณะนี้อยู่ในวัยชรา แล้วส่วนใหญ่ก็คงคิดคล้ายๆกันว่า ตั้งแต่ตอนที่เราเกิดมา พ่อแม่ทั้งสอนทั้งอวยพรเราไว้ว่า ขอให้ลูกโตขึ้นมาเป็นเจ้าคนนายคน ขอให้ลูกร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีเงินทองเยอะๆ แต่ความสำเร็จมาจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ สดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 8 ชีวิตในวัยหนุ่มสาวเป็นช่วงชีวิตที่น่าชื่นชม และต้องเอาใจใส่อย่างจริงจังและทุ่มเท แต่ทั้งสิ้นเหล่านี้ วัยรุ่นหนุ่มสาวจำเป็นจะต้องพึ่งพาในความช่วยเหลือจากพระเจ้าใน3ด้านคือ 1. ความรับผิดชอบเท่ากับทิศทางชีวิต ต่อพระเจ้า ต่อตนเอง และต่อครอบครัว 2. ประสบการณ์เท่ากับเป็นต้นทุนชีวิต ยิ่งฝึกฝน ขยันหมั่นเพียร ยิ่งเพิ่มความชำนาญในทางของตนเองและในทางของพระเจ้า 3. นิสัย เท่ากับชะตาชีวิต นิสัยที่กระตือรือร้น รักความดี ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจจริง มีความถ่อมใจ ยอมรับการสอน จะเก็บเกี่ยวความสำเร็จ แต่นิสัยที่ก้าวร้าว แข็งกระด้างหัวแข็ง ถือดี ไม่เกิดสิ่งดีแน่นอน ต้องขอการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า กลับตัวกลับใจ ไม่เช่นนั้น ก็จะจบลงบนความพินาศวุ่นวาย ดังนั้นแล้ว ช่วงเวลาของความเป็นหนุ่มสาว เป็นเพียงช่วงสั้นๆของชีวิตเท่านั้น แต่จะส่งผลต่อไปยาวนาน พระเจ้าปรารถนาให้ทุกชีวิตงดงามไปตามกาลเวลาของทุกคน เราจึงต้องใส่ใจ มอบใจของเราแด่พระเจ้าให้พระองค์นำเราไป ขอพระเจ้าให้เราไปได้สวยและจบสวย ต้องไปกับพระเจ้า อนุญาตให้พระองค์กำหนดชะตาชีวิต หรือลิขิตชีวิตของเราทุกคน ฝึกฝนเราให้ก้าวเดินไปในความช่วยเหลือของพระองค์ แล้วเราจะไม่มีวันเสียใจอีกเลย อาเมน คำอธิษฐานทูลขอ พระบิดาที่รัก ลูกขอฝากมอบชีวิตของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอทรงสร้างลูกขึ้นใหม่ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ลูกเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าทั้งต่อหน้าและลับหลัง ให้ลูกใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ ขอพระองค์ใช้ชีวิตของลูกเพื่อประกาศพระเกียรติสิริของพระองค์ ลูกทูลขอด้วยความเชื่อ ในพระราชนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ดร.สมหมาย แสงสว่างสัจกุล